ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอ่าความสุขพารวยครับ ครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะแอดความสุขกะสิพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเบิ่งแนวทางหวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ สิบหก เดือน แปด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับแต่ว่าก่อนเราจะไปเบิ่งงวดประจำวันที่ สิบหกเนาะครับเนาะเรากลับมาฟังคำเตือนกันก่อนคำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง เป็นเพียงสถิติตัวเลข ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ชมเพื่อความบันเทิง ครับในเมื่อเราฟังคำเตือนกันแล้วเนาะครับเนาะเรากะมาสรุปผลงวดประจำวันที่อ่าสามสิบเอ็ด เดือนเจ็ดอ่าที่ผ่านมากันก่อนเนาะครับเนาะว่าแนวทางที่แอดให้ไปมันเข้าบ่นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะขับกันนี่เลยเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาที่แอดลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ไปเนาะครับเนาะครับผลที่มันออกเด้อครับเด้อสำหรับผลที่มันออกนี่เลยครับสองหกศูนย์สี่ห้าสามส่วนเลขล่างก็หนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะหนึ่งหนึ่งอันนี้ก็เป็นงวดก่อนก็เข้าเต็มๆเลยเนาะครับเนาะอ่าหนึ่งหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งเต็มๆเลยนะครับนะครับอ่าหนึ่งหนึ่งส่วนสายวิ่งสายรูดกับมาสามเนาะครับเนาะมาสามนี่เลยครับสายวิ่งรูดสองกับสามกับมาสามเต็มๆเลยเนาะครับเนาะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็สามารถย้อนชมคลิปย้อนหลังของแอดความสุขได้เลยนะครับว่าตรงกับที่แอดสรุปให้บ่นะครับเนาะงวดวันที่อ่าสิบหกอ่าที่ผ่านมาเนาะครับเนาะก็เข้าหกสองนะครับสำหรับสูตรนี้เนาะครับเนาะก็เข้าต่อเนื่องมาหลายงวดติดแล้วเด้อครับเด้อแต่ว่าอ่าแอดได้ลงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งอ่าอ่างวดประจำวันที่สามสิบเอ็ดเนาะครับเนาะที่ผ่านมานั่นเองเฮากลับมาตามต่องวดประจำวันที่สิบหกเนาะครับเนาะว่างวดนี้จะอ่าเป็นเลขตัวใดแน่สายวิ่งรูดชุดเด่นชุดกันจะเป็นตัวใดแน่ครับเฮากลับมาเบิ่งกันเลยเนาะครับเนาะอันนี้ก็ย้ำนะครับเด้อว่าเป็นสูตรการคำนวณนะครับเป็นสูตรการคำนวณของแอดความสุขเองนะครับแต่ว่าวิธีการละกะหลักการแอดบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับเด้อแอดหยิบตัวเลขมาให้เบิ่งเลยนะครับอ่าครับสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกนะครับเนาะนี่เลยครับสายวิ่งรูดนะครับเนาะหกกับเจ็ดเด้อครับเด้อหกกับเจ็ดนะครับมักหกมักเจ็ดก็สามารถนำไปรูดไปวิ่งได้เลยสำหรับชุดเด่นนะครับเนาะนี่เลยสำหรับชุดเด่นเนี่ยกล่องแอดคืออยากเป็นลายๆแน่เนาะครับเนาะเป็นลายๆแน่นะครับสำหรับชุดเด่นหกหกหกเจ็ดแล้วก็หกแปด สามชุดนั่นเองนะครับเนาะหกหกหกเจ็ดหกแปดนะครับหกหกก็เป็นเลขงามเนาะครับเนาะเลขงามอ่าหกหกหกเจ็ดหกแปดส่วนชุดกันนะครับเนาะสำหรับชุดกันนี่เลยครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็ห้าแปดห่วยมีฮอตแมลงวันเนาะครับเนาะห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนะครับก็มีชุดเด่น อ่าหกหก หกเจ็ด แล้วก็หกแปด ชุดกันก็เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปด อันนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่สิบหกนี่เนาะครับเนาะ อ่า บ่ายสามบ่ายสี่เฮากะมาลุ้นกันนะครับว่าจะมาให้บ่เนาะครับเนาะจะเข้าต่อเนื่องบ่นะครับจั่งใดก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนำไปพิจารณานำเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้เป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี อ่ามีสุขภาพ อ่าร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะอ่าโชคดีโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ